คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่น่าดูครับ Cleveland Cavaliers ครับเปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ตอน 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของทีมท้ายตาราง Detroit Pistons ครับโดยเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers โค้ชคือ JB Bickerstaff และทางด้านมอนตี้วิลเลียมส์ครับยังคงเป็นโค้ชของดีทรอยต์ครับ เกมล่าสุดของ Cleveland Cavaliers ครับถือได้ว่ายอดเยี่ยมครับสามารถเปิดบ้านปราบทีมแกร่งอย่าง LA Clippers ได้ครับด้วยสกอร์ 118-108 ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง Cleveland Cavaliers เป็นสไปเดอร์แมนโดโนแวนมิเชล 28 แต้ม 12 แอสซิสต์แล้วก็มีอีก 4 รีบาวด์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลเสริมด้วยเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับจิ๊กซอว์ที่ลงตัวของคลิปแลนด์ 20 แต้มกับ 17 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับและเซกโอโคโร 17 แต้ม 1 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้ายคลิปแลนด์คาเรียยังเฉียบขาดในบ้านครับ ส่วนผลงานดีทรอยต์พิสตันในเกมล่าสุดนะฮะทีมท้ายตารางครับถือได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพลิกล็อกชนะ OKC ได้ครับด้วยสกอร์ 120-104 แบบขาดลอยเหลือเชื่อครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเซนเตอร์ของทีมจาเลนดูเรนกดไป 22 แต้ม 21 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยการ์ดของทีมอย่างจาเดนไอวี่ครับ 19 แต้ม 8 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์และโบยานบ็อกดานโนวิช 17 แต้ม 1 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายดีทรอยต์พิสตันชนะทางด้าน OKC Thunder แบบพลิกล็อกหักปากกาเซียน พอยการ์ดในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านคลิปแลนด์เป็นดาริอุสการ์แลนด์สถานะเป็น Day to Day ต้องเช็ควันต่อวันครับ จะได้ดวลกับทางด้านดราฟอันดับ 1 ปี 2021 อย่างเคทคันนิงแฮมครับ ส่วนตัวดาริอุสการ์แลนด์เหนือกว่ามากครับ shooting guard นะฮะทางด้านโดนแวนมิเชลดวลกับจาเดนไอวี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่เจ้าบ้านคลิปแลนด์คาเลียครับดูมีภาษีดีกว่าดีทรอยต์พิสตันหลายช่วงตัวหลายขุมครับ Small forward ครับเจ้าแม็กซ์ตรูทจะได้ดวลกับมือยิง 3 แต้มของพิสตันอย่างโบยานบ็อกดานโนวิชครับ 3 แต้มคงต้องโยยกับโบยานครับแต่ความครบเครื่องแม็กซ์ตรูทก็ถือว่าครบเครื่องครับ Power forward ครับเจ้าพ่อวงในนะฮะอีวานโมบลีจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างออซ่าทอมสันตำแหน่งนี้อีวานโมบลีนะฮะรีบาวด์ใต้แป้นได้ดีกว่ามากครับ และเซนเตอร์คงในครับจิ๊กซอว์ที่ลงตัวของคลิฟแลนด์ตอนนี้เจ้าหัวฟูจาเรตอาเลน rebound ได้เป็นกระบุงครับแต่ละเกมจะได้ดวลกับจาเลนดูเรนครับซึ่งเกมที่แล้วตอนเจอกับ OKC ก็ rebound ได้เยอะเช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหัวฟูเหนือกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บอย่างที่ผมได้บอกไปครับตอนต้นคลิปครับทางด้านไดรุสการแลนต้องรอเช็ควันต่อวันครับสถานะขึ้นเป็นสีเทาๆครับส่วนผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บฝั่งทีมเยือนดีทรอยต์พิสตันครับเป็นตัวจริงอย่างไอเซสจวตครับตำแหน่ง power forward วันนี้เจ็บข้อเท้าลงไม่ได้ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียประกอบไปด้วยไดรุสการแลนด์โดนแวนมิเชลแม็กซ์สตรูทอีวานโมบลีและจาเรตอัลเลน ส่วนดีทรอยต์พิสตันทีมเยือนครับทีมท้ายตารางทีมบ๊วยของสายตะวันออกประกอบไปด้วยเคทคันนิงแฮมจาเดนไอวี โบยานบ็อกดานโนวิชครับออซ่าทอมสันจาเลนดูเรนครับ ทางด้านเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียครับตอนนี้รั้งอันดับ 4 ในสายตะวันออกชนะ 28 แพ้ 16 เกมครับส่วนดีทรอยต์พิสตันเป็นอันดับบ๊วยของสายตะวันออกครับชนะได้แค่ 6 เกมเท่านั้นที่เหลือแพ้รวดครับ head to head การพบกันนะฮะระหว่างคลิฟแลนด์กับดีทรอยต์ครับทุกสายตาจับจ้องโดนแวนมิเชลค่าเฉลี่ย 27.7 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับส่วนเคทคันนิงแฮมครับดีกรีอันดับ1นะฮะ draft ปี 2021 ครับฤดูกาลนี้ 22.8 แต้มต่อเกมก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายสำหรับเคทคันนิงแฮมในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เจ็บซะมากด้วยครับทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับน้ำเชี่ยวยาวเรือไปขวางครับคลิฟแลนด์คาวเลียเป็นทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้ครับแล้วก็สามารถชนะคู่แข่งได้ไม่ยากเนื่องจากการ rebound ใต้แป้นทั้งอีวานโมบลีและจาเรตอาเลนเจ้าหัวฟูครับช่วงนี้อยู่ในสถานะที่ top form ครับ rebound ได้เป็นกระบุงทุกเกมครับเสริมด้วยสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลวงนอกก็ถือว่าโดดเด่น 12 แต้มดูเหมือนเยอะแต่ผ่านได้เลือกคลิฟแลนด์
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ